สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมตั้งชื่อเทปนี้ว่าความลับไม่มีในโลกนะครับ เดี๋ยว ฟังไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีเฉลยตอนท้ายนะครับ ก็ช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ มันจะมีข่าวคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ที่ไปร้องว่าโดนสวล่วงละเมิดทางเพศนะครับ วันนี้ก็ได้รับเชิญมาที่โหนกระแสนะครับ แล้วก็พี่หนุ่มก็ จริงๆมันมีคนเตือนพี่หนุ่มนะครับ ว่าแบบเอ้ยแน่ใจเหรอว่าจะทำเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเหมือนกับ คุณผู้หญิงที่ไปสัมภาษณ์ที่ไปออกข่าววันนั้นนะแบบเหมือนเป็นลมเป็นแล้งไปหลายรอบนะครับ เนื่องจากแบบมีอาการ พี ที เอส ดี คือ Post Traumatic Stress Disorder หรือว่า ภาวะเครียดหลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจนะครับ ก็พี่หนุ่มแกก็เลยแบบ ในช่วงรายการนะแกก็จะอธิบายว่าแบบเนี่ยพยายามเหมือนพูดคุยชวนคุยชวนเล่นเพื่อจะแบบเหมือนละลายพฤติกรรมให้อีกฝ่ายแบบเหมือนใจเย็นนะครับ ดังนั้นในรายการที่เห็นว่าแบบหัวเราะอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับพยายามทำให้เจ้าตัวเขาไม่เครียดนะครับ แต่ว่า ตอนพักเบรกครับพี่หนุ่มเขาว่าเนี่ยมันมีการแบบถึงขั้นต้องหิ้วปีกเจ้าตัวนะครับ เพื่อจะแบบไปกินตัวเกลือแร่นะครับ เพื่อแบบให้มีพลังนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวก็เหมือนนั่งดมยาดมตลอดรายการนะครับ ก็วันนี้เป็นแขกรับเชิญชื่อคุณขวัญนะครับ คุณขวัญเนี่ยทำงานในปัจจุบันนะครับทำงานในรัฐสภานะครับ แล้วก็เท้าความไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ทางคุณขวัญเนี่ย เหมือนคุณขวัญและมีกลุ่มเพื่อนใช่ไหมครับ กลุ่มเพื่อนเนี่ย คนหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นเป็นแฟนกับทางสวท่านนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อเหมือนกับเพื่อนในกลุ่มก็รู้กันว่าเพื่อนคุณ คุณขวัญคนเนี้ยมีโลกสองใบก็คือคบสวแล้วก็มีคบซ้อนอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วคราวเนี้ยไปไปมาๆเหมือนทางตัวสวก็เหมือนจับได้ พอจับได้แล้วก็มันก็มีการมาปรึกษากับคุณขวัญ ซึ่งปรึกษาไปปรึกษามาก็เหมือนกับถูกใจ แล้วก็เลยแบบจะคบกับคุณขวัญ คุณขวัญบอกว่า คุณยังเป็นแฟนกับเพื่อนฉันอยู่เลย คุณไปเคลียร์เรื่องของคุณให้เรียบร้อยก่อน ก็เลยมีการส่งแชทการพูดคุยกันมา แต่อันนี้ไม่ได้เปิดในรายการนะครับ ว่าเหมือนมีการอ้างถึงว่าเนี่ยมีการส่งแชทให้ดูนะว่าแบบไปเคลียร์กันแล้วนู่นนี่นี่นั่นนะครับ แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าก็ไม่ได้เลิกกันนะครับ แล้วก็เหมือนจะมาขอให้ทางคุณขวัญเนี่ย เป็นเหมือนโลกที่สองโลกอีกใบของเขา ก็คือเหมือนจะทำพฤติกรรมเหมือนคนที่คบอยู่นะครับ ซึ่งคุณขวัญแกไม่โอเค แกก็เลยบอกโอเคงั้นเลิกคบไม่ไม่คุยแล้วประมาณนั้นแล้วก็เหมือนกับมีการตัดขาดไปตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วช่วงตุลานะครับ แล้วไปมา เอ่อ คุณขวัญนะก็มาได้งานทำที่รัฐสภานะครับ แล้วก็ตัวเจ้านายคุณขวัญน่ะเหมือนอยู่ระดับเดียวกับทางสวท่านเนี้ย มันก็เลยต้องมีการแบบต้องเจอกันมีเหมือนกับ อาจจะต้องมีการเจอกันมีการประสานงานอะไรประมาณนั้นนะครับ คุณขวัญพอรู้ว่าได้งานนี้ก็เลยแบบเหมือนมีการส่งข้อความไปหาฝ่ายชายนะครับ ว่าแบบเออถ้าเกิดเจอกันก็ทักทายกันได้นะคะ อย่างน้อยก็แบบเป็นพี่เป็นน้องกัน แต่ฝ่ายชายก็ไม่ตอบนะครับ ซึ่งพี่หนุ่มแกก็มองว่า เฮ้ย คุณไปทำอย่างเงี้ย เหมือนแบบไปตื้อหรือเปล่า ไปแบบ อะไรอะ เอ่อ เหมือนแนวแนวทอดสะพานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เจ้าตัวก็บอกว่า เอ่อ เหมือนกับเป็นคนนิสัยแบบนี้อยู่แล้ว friendly ก็คืองานก็คืองานเพื่อนก็คือเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งไปแบบไม่คิดอะไร พอนอกจากนั้นมันจะมีเรื่องของการแบบพอส่งเรื่องงานส่ง จนถึงวันที่เกิดเหตุนะ ก็คือแบบมีการส่ง Happy Birthday อะไร ซึ่งเจ้าตัวบอกว่า มันก็เป็นปกติที่สวบางท่านอ่านแล้วก็ไม่ตอบ หรืออ่านแล้วก็ตอบก็มีบ้างหรือไม่มีบ้างนะครับ แต่ก็เจ้าตัวเนี่ยพอถึงวันเกิดเนี่ย ทางคุณขวัญแกก็ส่งอวยพรวันเกิดไป แต่คราวเนี้ยฝ่ายชายมีการแบบเหมือนตอบรับแล้วก็ชวนไปกินข้าว ซึ่งการชวนไปกินข้าวครั้งนี้นะครับ มันก็ทางคุณขวัญเนี่ยแกบอก ถ้ามันไปร้านอาหารน่ะมันจะต้องมีเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ้าตัวก็ไม่โอเคไง เจ้าตัวบอกงั้นได้ แต่ว่าขอเป็นร้านขนมละกัน ซึ่งร้านขนมเนี่ยก็จะเป็นร้านขนมชื่อดังย่านบรรทัดทองนะครับ ก็พอถึงวันที่นัดกันเนี่ย ก็คือตัวสวเนี่ย เอ่อ มารับคุณขวัญที่หน้าบ้านนะครับ มันก็จะมีภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งทางคุณขวัญก็อธิบายนะครับว่าให้สังเกตดีๆว่า มันไม่มีการเหยียบไฟเบรก ก็คือเวลาเราเหยียบไฟเบรกใช่ไหมมันจะมีไฟแดงขึ้นที่ท้ายเนาะ แต่โอเค อันนี้ก็คือเหมือนมาจอดแป๊บนึงรับแล้วก็ออกไป แล้วก็ตัดไปที่ภาพที่ร้านที่ขนมชื่อดังย่านบรรทัดทองนะครับ ก็โอเคมีการเดินเข้าไปในร้าน ไอ้ภาพพวกนี้มันจะเหมือนเป็นการยืนยันว่าไม่ได้มีการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ อ่ะ พอเสร็จปุ๊บ กินเสร็จปุ๊บกลับมาระหว่างทางกลับมาจนใกล้จะถึงบ้านนะครับ ก็มันก็มีการพูดคุยกันว่าแบบ เหมือนทางสวเหมือนชวนคุณขวัญ เอ้ยกลับมาคบกันได้ไหมงั้นงี้งี้งั้น ซึ่งทางคุณขวัญก็อ้าวแล้ว เพื่อนเธอล่ะที่เหมือนกับตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นผมว่าก็เลิกคบกันไปเนาะ เซนส์ผู้หญิงมันก็น่าจะรู้กันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบน่าจะเลิกคบกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้น เพื่อนคนนั้นไปแล้วนะครับ ก็ เอ้าเพื่อนแล้วเพื่อนคนนั้นล่ะ เขาบอกว่าโอ้ยเพื่อนคนนั้นมีสามีไปแล้วยังคุยกับสามีเขาอยู่เลย ซึ่งทางคุณขวัญแกก็ยังไม่โอเคไง ก็ไม่ได้แบบ จะกลับไปคบด้วยนะครับ แล้วคราวเนี้ย เอ่อพอมาจอดรถหน้าบ้านปุ๊บกลายเป็นว่า เอ่อทางสวบอกว่า จะเข้าห้องน้ำ ซึ่งทางคุณขวัญแกก็แบบงั้นก็เข้าที่บ้านก็ได้ ก็เดาว่าที่บ้านคงจะมีคนอยู่นะครับ เพราะบ้านหลังค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ เอ่อ แต่ปรากฏว่าสวบอกว่า ไม่เอาจะไปเข้าที่คอนโด ซึ่งคอนโดระหว่างบ้านกับคอนโดคุณขวัญเนี่ยมันจะห่างกันประมาณ เอ่อ ไม่เกินสิบนาทีนะครับ ซึ่งคุณขวัญก็ไม่โอเคไง แกก็จะลงจากรถ แกก็บอกว่าระหว่างจะลงจากรถปรากฏว่า โดนยืด โดนลังเอาไว้นะครับ โดนยื้อแขนเอาไว้ประมาณนั้น แล้วก็ไม่ให้ลง แล้วก็ ก็อันนี้มันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เจ้าตัวให้สังเกตว่าอันนี้มันจะมีการเหยียบ เหยียบเบรก พอไฟมันขึ้นตรงท้ายรถนะครับ เพราะว่าเหมือนเจ้าตัวจะลงและทางสวก็จะทำเป็นออกรถ ซึ่งเขาบอกว่าตลอดทางอ่ะที่จะไปถึงคอนโดอ่ะ เจ้าตัวก็จะหาจังหวะแบบ เปิดประตูทางนั้นก็จะแบบ เหยียบเบรกเหยียบเบรกเหมือนกับเร่งเครื่องเหยียบเบรกเร่งเครื่องเหยียบเบรกจนแบบเจ้าตัวลงไม่ได้นะครับจนมาไปถึงลานจอดรถที่คอนโดอันนี้มันจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดต่อเนื่องมาว่าเป็นลานจอดรถของคอนโดนะครับโอเค พอถึงลานจอดรถปุ๊บเจ้าตัวก็บอกว่าเอายังไงดีระหว่าง อยู่ในรออยู่ในรถแล้วให้ฝ่ายชายเข้ากลับไปเข้าห้องน้ำ แต่ก็มันนึกขึ้นได้เฮ้ย อยู่ในรถมันก็โดนได้เหมือนกันนี่หว่าก็เลยตัดสินใจลงจากรถ แต่เจ้าตัวบอกว่าที่ลงจากรถเนี่ยเพราะว่า เอ่ออยากมองหาบันไดหนีไฟเพื่อจะวิ่งหนีนะครับแล้วก็มันก็จะมีภาพลงจากรถปุ๊บฝ่ายชายก็เดินอ้อมมาทางฝั่งเจ้าตัวซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนนั้นน่ะตัดสินใจลงจากรถแล้วก็วิ่งไปนั่งอยู่ท้ายรถนะครับมันก็จะมีภาพก็ตามคำบอกเล่านะครับว่าเจ้าฝ่ายชายเดินอ้อมมาทางหน้าแต่ด้วยความที่มันมีเสาบังก็จะไม่เห็นจุดที่ทางคุณขวัญนั่งแล้วคราวนี้ เอ่อ มันก็จะมีการแบบเหมือนจากคำบอกเล่าบอกมีการไปดึงตัวยื้อยุดกันขึ้นมานะครับแล้วคุณขวัญก็เดินโผล่มาจาก หลังเสามาเดินแบบ ยืนอะไรเงี้ยซึ่งระหว่างนั้นมันก็จะมีเหมือน ช่วงเวลาในการที่แบบ ยื้อกันไปยื้อกันมานะครับทั้งแบบว่า คุณขวัญนั่ง เข่าทรุดอยู่กับพื้นเจ้าตัวมีการพยุงมีการดึงแขนมีการเดินตามกันซึ่งอันเนี้ย ทางคุณขวัญบอกว่าตอนนั้นน่ะเครียดมากเครียดจนแบบอาการไอ้ พี ที เอส ดี เนี่ยมันมาแล้วมาจนแบบถึงขนาดที่แบบ เข่าอ่อนเลยนะครับแล้วระหว่างนั้นนะครับจากคำบอกเล่าก็คือ เหมือนเจ้าตัวพยายามแบบหามองหาทางหนีไฟแต่ก็หาไม่เจอนะครับแล้วก็ มีการ เดินมีทั้งช่วงที่เดินเดินตามกันเดิน เหมือนยื้อแขนกันนะครับประมาณนั้นจนเข้าไปถึงลิฟต์ซึ่งเจ้าตัวบอกว่า ในใจอ่ะคือยอมไปถึงลิฟต์เพราะว่าจะอะไรนะกดลงมาชั้นล่างแต่ปรากฏว่าไอ้ลิฟต์ตัวนี้มันเป็นลิฟต์ที่แยกจาก เอ่อชั้นที่มันเป็นแบบล็อบบี้นะครับก็คือมันจะขึ้นตรงไปแล้วก็คือต้องใช้การ์ดในการแตะเพื่อจะขึ้นไปชั้นบนก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าตัวไม่สามารถจะแบบ หนีลงมาชั้นล่างได้นะครับซึ่งทางก็มีการบอกเล่าว่าทางสวเขาบอกว่ามันลงชั้นล่างไม่ได้นะมันมีแต่ขึ้นอย่างเดียวแล้วคราวนี้พอไปถึงหน้าลิฟต์ก็จะเป็นภาพจากกล้องที่หน้าลิฟต์นะว่าเจ้าตัวเดินออกมาปุ๊บแล้วก็ เหมือนเข่าทรุดอยู่ตรงนั่งอยู่ตรงหน้าลิฟต์เลยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นน่ะ ก็พี่หนุ่มก็ถามว่าอ้าวแล้วไม่ร้องให้คนช่วยเหรอบอกว่าตอนนั้นน่ะคิดอะไรไม่ออกเพราะว่าหัววิ้งไปหมดภาพขาวไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบอาการแบบรุนแรงอยู่นะครับแล้วก็ คราวนี้มันก็จะมีการประคองยื้อกันไปอย่างเงี้ยจนถึงเข้าไปถึงห้องซึ่ง ภาพก็จะตัดไปที่เข้าไปในห้องนะครับแล้วก็จะมีตัวภาพตอนที่ออกมาซึ่ง ใช้เวลาอยู่ในห้องประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเข้าไปถึงปุ๊บตัวเองก็เข่าทรุดอยู่ตรงแบบ ใกล้ๆประตูเลยไม่มีการไปนั่งโซฟาหรือไปนั่งที่เตียง แล้วระหว่างนั้นนะครับก็จะ โดนล่วงละเมิด แต่เจ้าตัวคือแบบ ทั้งกรี๊ดทั้งร้องไห้สารพัดจนแบบฝ่ายชายยอมแพ้นะครับ ก็เลย อาศัยจังหวะที่แบบ สามารถออกมาได้ก็คือออกมา แต่พักหนึ่งก็คือฝ่ายชายก็ตามออกมานะครับ แต่คราวนี้เปลี่ยนเป็นแบบ เอ่อขาสั้นและแล้วก็เดินตามมา แล้วส่วนคุณคุณขวัญนะก็จะบอกว่าเนี่ยออกมาทั้งที่แบบเหมือนใส่รองเท้าก็ไม่ไหวก็หิ้วรองเท้ามาอย่างเดียวนะครับ แล้วคือสุดท้ายก็ ฝ่ายชายก็ไปส่งที่หน้าบ้านนะครับ แล้วเจ้าตัวก็คือตัดสินใจมา เอ่อ ฟ้องนะครับ เหมือนกับเรียกร้องเรื่องเรื่องแบบจริยธรรมในการทำงานอะไรประมาณนี้ก็คือมีการเรียกตั้งทนายนะครับ เพราะว่า อีกฝ่ายก็เป็นถึงสวนะครับ ก็อันนี้แหละก็คือเรื่องเรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ระหว่างนั้นน่ะก็คือพี่หนุ่มก็จะบอกว่าเอ่อถ้าทางสวอยากจะแบบ เอ่ออธิบายก็โฟนอินเข้ามาได้นะครับ แต่ก็คือติดต่อไม่ได้ แล้วก็มันก็จะมีเหมือนทางแต่ทางฝ่ายชายนะครับ ก็จะมีขึ้นแคปชั่นนะครับ ว่าแบบเหมือน สมยอมหรือว่าจำใจ เพราะมันจะเป็นช็อตที่แบบฝ่ายหญิงเดินตามนะครับ ประมาณนั้นก็อันนี้ก็คืออันนี้อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ ที่ออกมาตอบโต้กันเพราะนั้นคือ มันจะมีเขาบอกว่าเป็นเลขาของตัวสวนะครับ มีการโพสต์ว่า เจ้าตัวมีการย้ายออกจากคอนโดที่เกิดเรื่องนะครับ แล้วก็มีแบบเหมือน ขึ้นแคปชั่นว่า เอ่อนอนไม่ได้แล้วหรืออะไรปั๊บเหมือนกับว่ามีช้างมานอนก็คือเหมือนกับเป็นการบูลลี่ทางคุณขวัญนะครับ ว่าแบบ เป็นช้างมานอนก็เลยต้องย้ายย้ายย้ายคอนโดอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็อันนี้คือการตอบโต้ของฝั่งนู้นนะครับ ก็ เรื่องของคุณขวัญก็ประมาณนี้ แต่จำที่ผมเกริ่นไว้ได้ไหมครับว่าความ ความลับไม่มีในโลก อันเนี้ยเพราะว่าเรื่องของขวัญเนี่ยก็จบประมาณนี้ แล้วก็คือเหมือนกับทางทนายก็คือมีการยื่นเรื่องอะไร เพราะฝั่งนั้นก็ฟ้องกลับนะครับว่า เอ่อข้อหาหมิ่นประมาทอะไรก็ว่ากันไป แล้วเดี๋ยวอะไรเนี้ยมันก็ต้องไปแบบ เอ่อขึ้นสู่ชั้นศาล แล้วก็ มันก็ต้องเป็นกระบวนการของทางแบบ รัฐสภาสวว่าจะแบบ มีการผิดเรื่องวินัยอะไรหรือเปล่านะครับ แต่อีกเรื่องนึงที่มันพีคกว่านั้นก็คือ มันมีหลายเพจนะครับที่ตามเรื่องนี้แล้วก็มีการเหมือนกับขุดเรื่องอื่นขึ้นมาของสวท่านนี้นะครับ ที่บอกว่าความลับไม่มีในโลกเนี่ยก็คือ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีหกสี่นะครับ มันจะมีเหตุ รถเบนซ์นะครับพลิกคว่ำที่ ทางด่วนบุรพาวิถี แล้วก็ในนั้นจะมี ผู้หญิงอยู่สองท่านนะครับ ผมเรียกคุณเอกับคุณบีแล้วกันซึ่งสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน แล้วก็พอรถคว่ำปุ๊บก็ทั้งคู่ก็เหมือนแบบเหมือนหมดสติ แล้วใกล้ๆจะ ดูไม่ออกว่าตุยหรืออาจจะเข้าใจได้ว่าตุยไปแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่ามีรถมาจอด มีผู้ชายสองคนลงจากรถ ในความคิดที่เราฟังเราก็นึกว่าอ๋อคงมาช่วยเปล่าไม่ใช่นะครับ ลงมาขโมยทรัพย์สินของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเบ็ดเสร็จมันจะมีแว่นตาแบรนด์เนมเงินสดกับโทรศัพท์อะไรเบ็ดเสร็จมูลค่าของที่ได้ไปเนี่ยคือหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ แล้ว ก็ขับรถไปเลยทิ้งให้ทั้งคู่นอนแบบว่า อยู่ตรงนั้นนะครับแต่สิ่งที่พีคกว่านั้นคือ คุณผู้หญิงที่ไปด้วยกันน่ะหนึ่งในสองนี่คือรอดนะครับคือตัวตัวเพื่อนน่ะที่ไม่ใช่ตัวเจ้าของรถน่ะรอดนะครับแล้วก็ เอ่อเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวอะไรว่ากันไปแล้วค่อยมารู้จากตัว พี่น้องของของเจ้าของรถเบนซ์นะครับว่าเอ้ยทรัพย์สินมันหาย กระโปรงกระเป๋าโทรศัพท์อะไรหายแล้วเหมือนเอาโทรศัพท์ไปเนี่ยก็เหมือนมีการปิดรีเซ็ตเครื่องไปเลยเพราะว่า เอ่อมันก็ไม่ใช่จะไม่น่าจะเจตนาดีตั้งแต่ขโมยของใช่ไหมครับประมาณนั้นแล้วก็ มันก็เลยมีการตามเรื่องตามของจนเจอว่าผู้ชายหนึ่งในสองคนคือสวท่านนี้นะครับ คือสวท่านนี้และความพีคก็คือมันมีการตามไปที่บ้านเพื่อจะทวงคืนทรัพย์สินที่ทางฝ่ายสวนี้เอาไปนะครับแล้วก็ ตอนแรกก็ไม่ยอมรับแต่เหมือนกับจำนวนด้วยหลักฐานก็คือคืนมาบางส่วนแต่ก็ยังได้ไม่ครบนะครับก็เลยมีการเนี่ยเอ่อมีการฟ้องกันซึ่งตั้งแต่ปีหกสี่จนถึงปีหกแปดก็โอ้ประมาณเกือบห้าปีนะครับแล้วก็ พอตอนหลังที่มาได้ตำแหน่งก็จะมีการอ้างว่าติดภารกิจของการประชุมรัฐสภาใดๆก็แล้วแต่จนไม่ไปขึ้นศาลแล้วก็มันจะมีกำหนดอีกครั้งหนึ่งนะครับคือต้นเดือนสิงหา ก็ทางพี่หนุ่มก็บอกว่า เอ่อก็ช่วยให้ท่านท่านก็ช่วยแบบหาเวลาไปเคลียร์เรื่องนี้ให้จบหน่อยละกันแล้วก็มันก็จะมีเสียงสัมภาษณ์ของคุณบีนะครับที่ที่ที่รอดชีวิตมาก็บอกว่า เพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะจริงๆน่ะในตัวกระเป๋าตังค์เธออ่ะมันจะมีบัตรผมผมว่าคนเลเวลนี้ก็แบบต้องมีประกันสารพัดประกันใช่ไหมก็เลยว่า ไม่มีหลักฐานทั้งบัตรประชาชนไม่มีบัตรไม่มีทุกอย่างจนกลายเป็นว่าการรักษาพยาบาลที่เจ้าตัวควรจะได้ในระดับที่เจ้าตัวทำไว้ก็ไม่ได้ก็เลยเหมือนกับไปได้การรักษาพยาบาล ขั้นพื้นฐานนะครับซึ่งมันก็ไม่โอเคใช่ไหมครับนั่นแหละแล้วก็ระหว่างนั้นก็จะมีบอกว่าไม่ใช่แค่คดีนี้คดีเดียวนะมันยังมีคดีอื่นอีกที่ กำลังแบบ น่าจะทยอยมาแหละแล้วก็ ในคอมเมนต์ในรายการนะครับก็จะบอกว่าพี่หนุ่มเปิดชื่อสวเลยเปิดชื่อสวเลยพี่หนุ่มก็เลยแบบยกมือไหว้บอกว่าเออรบกวนให้ทางคุณพุทธะ เอ่อพี่สรยุทธ์หรือว่าทางคุณอุ๋ยเป็นคนเปิดก่อนบ้างก็ได้เพราะว่าอยากเดินตามคนอื่นขึ้นศาลบ้างไม่อยากเดินนำขึ้นศาลอยู่คนเดียว <laughs> ก็เดี๋ยวเราต้องมาตามดูกันนะครับว่าเอ่อทาง รายการอื่นจะแบบจะขุดกันขนาดไหนนะครับแล้วก็วันนี้มันก็จะมีคอมเมนต์ในกรณีที่แบบเหมือนเบลมเหยื่อซึ่งทางพี่หนุ่มก็จะพูดคำเดิมว่า อันเนี้ยคือผู้ถูกกระทำต่อให้เขาคุยเคยเป็นคนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้เขาถูกกระทำแล้วเขา ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้จริงๆแล้วก็ส่วนทางเจ้าตัวคุณขวัญนะครับแกก็บอกว่า สิ่งที่อยากได้ตั้งธงมาเลยวันนี้ อยากได้เรื่องเรื่องของเหมือน ให้รับผิดชอบ รับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะว่าไม่รู้ว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่โดนหรือเปล่ามันมีคนอื่นอีกหรือเปล่า เพราะแค่ออกมาแค่นี้มันก็จะมีคดีอื่นออกมาแล้วนะครับแล้วก็อยากให้แบบ เหมือนพูดถึงเหยื่อ รายอื่นๆนะครับที่มีการโดนล่วงละเมิดเนี่ยก็แบบอยากให้ลุกขึ้นมาสู้เพราะคนที่ควรอายอ่ะคือคนที่ เป็นผู้กระทำเป็นคนคนทำผิดต้องอายไม่ใช่คนที่ถูกกระทำต้องอายนะครับประมาณนั้นก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ